สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงการงานการเงินสุขภาพ โชคลาภความรักบางส่วนนะคะ รวมถึงวิธีการทำบุญเสริมดวง ให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ประจำเดือนธันวาคม 2564 ค่ะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ธันวาคมถึง 21 มกราคมนั่นเองนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตก วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงการงานการเงินสุขภาพโชคลาภความรักบางส่วนรวมถึง วิธีการทำบุญเสริมดวงให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรใน EP นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมนะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ สถานการณ์ต่างๆอาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชม ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ดูเพื่อเป็นกำลังใจ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าใครนะคะ รับชมรับฟังแล้วเสียงเบาไม่รบกวนให้เร่งโวลุ่มเสียงให้ดังขึ้น หรืออาจจะใช้หูฟังช่วยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในช่วงเดือนธันวาคม 2564 นะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรในเรื่องราวของการงานการเงิน สุขภาพโชคลาภความรักบางส่วนรวมถึงที่การทำบุญเสริมดวง ในเดือนธันวาคม 2564 นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ก็เดินทางมาถึงเดือนสุดท้ายนะคะของปีแล้วนะคะ ก็ยังคงให้กำลังใจกันต่อไปนะคะ ไพ่ใบแรกที่เป็นไพ่ Tower ค่ะ อย่าเพิ่งตกใจนะ ไพ่ Tower ขึ้นมาหลายๆคนตกใจนะคะ ไพ่6ไม้เท้านะคะ ไพ่ The World ค่ะ Strength นะคะ อัศวินถือดาบค่ะ ในเดือนนี้ระมัดระวังในเรื่องราวของอารมณ์ด้วยนะคะ Queen ถือ King ถือดาบนะคะ 2เหรียญค่ะ Lover นะคะ The Fool ค่ะ และ Outcome นะคะ ไพ่ใบสุดท้ายสรุปได้เป็นไพ่6เหรียญค่ะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ในเดือนนี้นะคะ มีไพ่ Major Arcana เข้ามาในพื้นดวงของคุณนะคะ 1 2 3 4 5 ใบด้วยกัน ถือว่าเยอะมากๆนะคะ แล้วก็จะส่งผลยังไงกับดวงของคุณเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เริ่มต้นจากใบแรกตำแหน่งตัวตนของคุณได้เป็นไพ่ Tower ค่ะ ชาวราศี มังกรลัคนามังกรนะคะ เหมือนกับในเดือนนี้มันจะแบบเหมือนกับเส้นตายขีดความอดทน กำลังจะหมดลงแล้วนะคะ อะไรต่างๆที่คุณทนอยู่ทำอยู่นะคะ ไม่ว่าจะทนทำเพื่อคนที่คุณรักเพื่อครอบครัวหรือว่าเพื่อความก้าวหน้าตัวคุณเองนะคะ อะไรที่เขาเรียกว่าคุณทนมานานแล้วมันถึงเวลาที่จะปลดปล่อยนะคะ คุณไม่อยากอยู่แล้วนะคะ ไพ่ Tower ตำแหน่งตัวตน แล้วก็ไพ่ จิตใต้สำนึกความรู้สึกนึกคิดในจิตใจได้เป็นไพ่ The Fool นะคะ คุณอยากจะระเบิดมันทิ้งไปซะนะคะ คุณอึดอัดค่ะ คุณรู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว ไม่สบายใจแล้วอยู่ต่อไปนะคะ อยู่ตรงนี้ต่อไปไม่ไหวแล้วนะคะ อยากจะระเบิดตัวเองออกมาแล้ว อยากจะปลดปล่อยนะคะ อยากจะมีอิสระมากยิ่งขึ้นนะคะ อยากจะทำตามใจฝันแล้ว ไม่อยากจะอยู่ต่อไปภายใต้บังคับบัญชาของใครนะคะ อะไรที่มันกดดัน อะไรที่มันแบบรู้สึกไม่ดี ไม่สบายใจอยู่แล้วไม่อยู่แล้วมันไม่มีความสุข คุณจะแบบ ไม่เอาแล้วนะคะ ในเดือนนี้คือแบบถึงขีดสุด ความอดทนอดกลั้นของคุณแล้วจริงๆนะคะ ประมาณว่าระเบิดลงแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องราวของการงานค่ะ การงานของชาวราศีธนูลัคนา ขอโทษค่ะ การงานของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ สำหรับคนที่ว่างงานอยู่นะคะ คนที่ว่างงานมีโอกาสที่คุณนะคะ จะได้นะคะ ได้งานได้โอกาสจากผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือนะคะ ลอง อาจจะเป็นงานจากเขาเรียกว่างานจากที่เก่าที่เดิมผู้ใหญ่ที่คุณเคยรู้จักที่คุณเคยร่วมงานด้วยเขาอาจจะให้โอกาสคุณดึงตัวคุณไปทำงานด้วยแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็บางคนนะคะ ตกงานมานานก็มีโอกาสที่จะแบบว่า ไม่เป็นลูกจ้างใครแล้วนะคะ แบบว่า เป็นนายตัวเองนะคะ เป็นนายตัวเองแล้วหาธุรกิจเล็กๆน้อยๆทำแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับคนที่ทำงานประจำเป็นพนักงานเงินเดือนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชนก็ตามนะคะ ไม่ไหวแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้ว อยู่ตรงนี้มันมีแต่ความกดดัน มีแต่ความเครียดนะคะ มีแต่ความกดดัน มีแต่ความเครียดนะ มีแต่คนที่แบบว่า <coughs> กดดันบังคับนะคะนะ แล้วตัวคุณน่ะทนมานานแล้วด้วยนะคะ ทนมานานมากๆแล้วนะคะ ไม่อยากจะทนต่อไปแล้ว สิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณอดทน ที่เขาบอกว่าจะให้ เขาให้คุณไม่ได้นะคะ เขามองข้ามคุณไปนะคะ เขาไม่เห็นความสำคัญของคุณนะคะ คุณไม่ไหวที่จะทนต่อไปแล้วนะคะ คุณก็มีโอกาสที่จะระเบิดตัวเองออกมานะคะ เพื่อที่จะหางานใหม่ก็ได้เช่นเดียวกัน หรือ ลาออกเลยกระทันหันแบบว่าแบบไม่เอาแล้ว คือทนมานานแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ออกมาทำตามใจฝันนะคะ เป็นทำธุรกิจของตัวเองก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือบางคนแบบว่าไม่อยากจะให้คุณใจเย็นๆก่อนสำหรับคนที่แบบไม่ได้มีธุรกิจของตัวเองเนาะ แล้วก็คือแบบอยากจะหางานใหม่อะไรอย่างเงี้ย อยากจะเปลี่ยนงาน คุณต้องหางานใหม่ คุณต้องได้งานใหม่ก่อน แล้วคุณก็ค่อยเปลี่ยนนะคะ ไม่งั้นมันจะเคว้งคว้างนะ อีกอย่างหนึ่งคือธุรกิจแบบ เขาเรียกว่าสถานการณ์แบบนี้นะคะ สภาพเศรษฐกิจก็ตามหรืออะไรก็ตามนะคะ คนที่มีงานตอนนี้ก็กอดไว้แน่นๆ ถ้าคุณจะเปลี่ยนงานนะคะ คุณก็ต้องได้งานใหม่ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเปลี่ยนแบบกระทันหันนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้น ชีวิตคุณจะแย่นะคะเนาะ มีหน้าไพ่ของการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาก็จริง แต่ว่าคุณก็ต้องมีแผนสำรองในการรองรับความเปลี่ยนแปลงที่มันจะมาถึงด้วยเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับในเรื่องราวของการงานของคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ คนที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ มีเกณฑ์โอกาสที่จะได้ขยับขยายนะคะ มีเกณฑ์โอกาสที่คุณจะได้พบ partner หรือว่าผู้ใหญ่นะคะ ที่จะให้โอกาสดีๆกับคุณ แนะนำคุณนะคะ ให้ธุรกิจของคุณเนี่ยได้ก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะ คุณจะได้เขาเรียกว่า จะได้โอกาสแบบไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้อะไรประมาณนี้ เป็นโชคทางธุรกิจ เป็นโชค เป็นช่องทางนะคะ ที่คุณจะได้พบปะช่องทางที่จะขยับขยายธุรกิจคุณให้ใหญ่ขึ้นมั่นคงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ การงานไปแล้วค่ะ การเงินนะคะ การเงินของชาวราศีมังกรลัคนามังกรไพ่เงินที่เป็นไพ่เหรียญเนี่ยขึ้นมา2ใบก็คือไพ่2เหรียญและไพ่6เหรียญนะคะ การเงินของชาวราศีมังกรลัคนามังกรไม่รู้สึกว่า ในเดือนนี้นะคะจะเป็นเดือนของการได้รับโอกาส เดือนของการลงทุน เดือนของการหมุนเงินนะคะ แต่ว่าไม่อยากจะบอกว่า ถึงคุณจะหมุนเงินก็ตาม คุณก็ต้องดีใจส่วนหนึ่งว่าคุณมีเงินให้หมุน คุณไม่ได้ขาดแคลน เงินสะพัดค่ะ คือเข้ามือซ้ายทะลุมือขวานะคะ เข้ามือซ้ายออกมือขวา หมุนไปหมุนมาอะไรประมาณนี้ แต่มันไม่ได้ขาดแคลนนะคะ เนาะ มันเป็นเดือนของการหมุน เป็นเดือนของการลงทุน เป็นเดือนของการทำบุญนะคะ เป็นเดือนของการเขาเรียกว่า หาช่องทางใหม่ๆที่จะ เขาเรียกว่าใช้เงิน ทำเงินนั่นเองนะคะ แต่ไม่ว่าคุณจะลงทุนหรือว่าจะทำอะไรก็ตามคุณก็ต้องศึกษานะคะ ความเสี่ยงที่มันจะเกิดขึ้นทั้งผลดีทั้งผลเสียของมันด้วยเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับนะคะในเรื่องราวของการเงินอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะให้เตรียมตัวไว้ก็คืออาจจะมีการใช้เงินแบบกระทันหันนะคะ แบบว่าไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ใช้อะไรประมาณนี้เนาะ 1 อาจจะเป็นการเดินทางแบบกระทันหันนะคะ 2 อาจจะใช้เงินไปกับการซ่อมแซมต่อเติมซ่อมแซมบ้านออฟฟิศที่ทำงานนะคะ หลังคาประตูนะคะ บันไดนะคะเนาะ ตรงนี้นะคะ มีโอกาสที่จะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ ใช้เงินในการต่อเติมซ่อมแซมประดับประดาอะไรอย่างนี้นะคะเนาะ การงานไปแล้วการเงินไปแล้วค่ะ โชคลาภนะคะ โชคลาภของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ โชคลาภนะคะ จะมีโชคจากผู้ใหญ่นะคะ จะมีโชคจากผู้ใหญ่ให้ความเมตตานะคะ ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภในเรื่องราวของการได้เงินมานะคะ แบบว่าเขาให้มาโดยความเสน่หาแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือได้เป็นของขวัญของกำนัลของตอบแทนนะคะ หรืออาจจะได้เป็นโบนัสนะคะ ตรงนี้ได้เช่นเดียวกันเนาะ และโชคอีกแบบหนึ่งของชาวราศีมังกรลัคนามังกรก็คือโชคลาภที่เป็นทางด้านโอกาสนะคะ โอกาสใหม่ๆ โอกาสดีๆนะคะ ที่จะทำให้ชีวิตของคุณก้าวหน้ามากขึ้นนะคะ หรือนะคะโชคลาภในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ มาจากไหนนะคะ มาจากเลขที่บ้านนะคะ มาจากเลขที่บ้านนะคะ ก็ลองดูนะคะ ลองดูการต่อเติมซ่อมแซมบ้านก็นะคะ ก็ดูเลขที่บ้านไว้ด้วยนะคะ ก็เล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ได้แบบว่าแบบ จะให้เขาเรียกว่าจะให้แบบงมงายนะคะ การงานไปแล้ว การเงินไปแล้ว โชคลาภไปแล้วนะคะ การทำบุญเสริมดวง การทำบุญเสริมดวงของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ก็ให้ทำบุญเกี่ยวกับ การต่อเติมซ่อมแซม ก่อสร้าง โบสถ์วิหาร เจดีย์พระพุทธรูปนะคะ การทำบุญ การให้ทานนะคะ แล้วก็ บ้านของคุณที่คุณอยู่ สถานที่ที่คุณอาศัย คุณดูนะคะว่าอะไรชำรุดบ้าง หน้าต่าง ประตู หลังคา นะคะ บันได นะคะ ตรงนี้ ระบบไฟฟ้าภายในบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้อง เขาเรียกว่าปรับปรุงนะคะ ต่อเติมซ่อมแซมนะคะ อะไรที่มันเสียก็ซ่อมซะนะคะ เพื่อเป็นการแก้เคล็ดนั่นเองด้วยเช่นเดียวกันค่ะนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ การทำบุญเสริมดวงอีกอย่างหนึ่งก็คือการทำบุญเกี่ยวกับสัตว์นะคะ สัตว์ยากไร้นะคะ สัตว์พิการนะคะ เกี่ยวกับสัตว์สี่ขาสี่เท้านะคะ ตรงนี้นะคะ ให้อาหาร ให้ทานแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ การงานการเงินนะคะ โชคลาภ การทำบุญเสริมดวงไปแล้วเนาะ สุขภาพค่ะ สุขภาพของชาวราศีมังกรลัคนามังกรให้ระมัดระวังในเรื่องราวของ เขาเรียกว่าอารมณ์นะคะ อารมณ์คำพูดนะคะเนาะ รวมถึง ปวดหัว ปวดศีรษะนะคะ ปวดศีรษะนะคะ แล้วก็ปวดขาปวดเข่านะคะ ปวดข้อเท้านะคะ ปวด บริเวณข้อต่ออะไรประมาณนี้ด้วยเช่นเดียวกัน นะคะ สำหรับใครที่มีเขาเรียกว่ามีโรคประจำตัวนะคะ ก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ใครที่มีประวัติสำหรับคนที่มีประวัตินะคะ ที่คนในครอบครัวนะคะ เป็นโรคเนื้องอก โรคมะเร็งนะคะ นะ ตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะส่วนไหนก็ตาม ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าทวดนะคะ เป็นนะคะ ก็ต้องลองไปเช็คสุขภาพตัวเองดูนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองนะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ คนที่แต่งงานแล้วนะคะ ก็ มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะตั้งครรภ์ด้วยเช่นเดียวกัน ก็ต้องดูแลสุขภาพนะคะ การงานการเงินสุขภาพโชคลาภ การทำบุญเสริมดวงไปแล้ว ในเรื่องราวของความรักเดี๋ยวไมค์จะทำคลิปเจาะลึกแยกไปอีกคลิปหนึ่ง เพื่อนๆสามารถไปติดตามกันได้ในเพจลิสต์นะคะ แต่ตรงนี้เดี๋ยวไมค์จะอ่านให้ฟังคร่าวๆก่อนก็แล้วกัน สำหรับในเรื่องราวของความรักสำหรับคนโสด คนโสดนะคะ ยังไม่มีใครเข้ามา ยังต้องโสดต่อไปและลาต่อไปนะคะ สำหรับ คนโสดที่มีคนคุยแต่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนค่ะ ยังไปไปมาๆอยู่นะคะ ยังไม่ชัดเจนแต่ก็ยังคุยได้เรื่อยๆนะคะ สำหรับคนที่เขาเรียกว่า แต่งงานแล้วนะคะ หรือเป็นมีแฟนแล้วนะคะ ช่วงนี้ช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ ใครที่อยากจะมีน้องนะคะ ก็มีโอกาสที่จะตั้งครรภ์นะคะ แต่ถ้าใครที่ยังไม่พร้อมก็ต้องดูแลแล้วก็ป้องกันระมัดระวังด้วยก็แล้วกันนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ต้องให้ระมัดระวังนะคะสำหรับ คนที่มีประเด็นในเรื่องราวของความรัก รักสามเศร้า รักเรา 2-3 คนอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ระมัดระวังในเรื่องราวของอารมณ์นะคะ มีโอกาสที่จะแตกหักกันด้วยนะคะ ตรงนี้เนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับใหม่มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอด Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ